ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งวิวาสลับตัวองค์หญิงตอนที่ห้า การปรากฏตัวอย่างฉับพลันของซูรุ่ยนั้นทุกคนไม่ทันตั้งตัวเมื่อเห็นบุคคลในอ้อมกอดของเขาก็แสดงสีหน้าประหลาดใจ แค่แค่ ซูหว่านไอเบาๆอย่างอ่อนแรงสองสามครั้งเพื่อให้ซูรุ่ยคลายเธอจากอ้อมกอด ตอนนี้เซวินหยวนรุ่ยได้พบซูหว่านแล้วตั้งแต่นางถูกลดชั้นเนรเทศไปอยู่ที่ตำหนักเย็นพระองค์ก็ไม่เคยไปหานางอีกเลย ด้วยความมั่นใจผนวกกับความเชื่อมั่นในความคิดของตนอย่างสุดขั้วเซวินหยวนรุ่ยจะไม่ยอมให้ใครมาหลอกลวงได้อีกพระองค์จึงเห็นว่าซูหว่านเป็นคนบ้าและอำมหิต นี่หรือคือโฉมหน้าที่แท้จริงของบุคคลที่เป็นเชื้อพระวงศ์มีหัวใจหรือเปล่า ทูลท่านอ๋องเย่หม่อมฉันขอแสดงความยินดีด้วย ซูหว่านค่อยๆเดินเอื่อยๆไปหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเซเวียนรุ่ยดวงตาของนางสงบนิ่งราวกับผิวน้ำของทะเลสาบที่ราบเรียบไร้ร่องรอยของความประหม่าเขินอายบนใบหน้า เซเวียนรุ่ยไม่เคยเห็นซูหว่านที่สงบเยือกเย็นแบบนี้มาก่อนพระองค์ถึงกับตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กระอักกระอ่วนเช่นนี้เย่จือหวาผู้แต่งกายด้วยสีแดงตั้งแต่หัวจรดเท้าตื่นกลัวเล็กน้อย นางรีบจับแขนเสื้อของเซเวียนรุ่ยเอาไว้เบิกตามองซูหว่านและเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งท่านพี่ท่านหายดีแล้วหรือ ข้าไม่ใช่พี่สาวของเจ้า ซูหว่านจ้องมองเย่จือหวาด้วยแววตาเชื่อดเฉือน น้ำเสียงเย็นชาห่างเหลินและแววตาที่เชื่อดเฉือนทำให้เย่จือหวาไปหลบอยู่ข้างหลังของเซเวียนรุ่ยเซเวียนรุ่ยขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจจ้องมองซูหว่านอย่างเย็นชาซูหว่านหัดเจียมตัวเสียบ้างนี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะมาอาละวาดนะ พระองค์คิดว่านางน่าจะได้คิดบ้างตอนที่อยู่ในตำหนักเย็นไม่นึกเลย เชอะ น้ำเสียงเย้ยหยันเปล่งออกมาโดยพลัน ซูรุ่ยเงยหน้าขึ้นมองเซเวียนรุ่ยด้วยความอาฆาตมาตร้ายท่านอ๋องกรุณาให้เกียรติกันด้วยพี่สาวของข้าเป็นท่านหญิงที่ทรงเกียรติอุตส่าห์มาอวยพรให้ท่าน ท่านต้อนรับแขกเช่นนี้หรือ ซูรุ่ยจงใจเน้นคำว่าแขกทำให้ทุกคนเริ่มงง ก็เช่นนี้ล่ะ ตอนนี้ซูรุ่ยจ้องมองเย่จือหวาด้วยสายตาเย็นชาพี่สาวข้ามีข้าเป็นน้องชายคนเดียวไม่ใช่ทุกคนจะเรียกนางว่าพี่สาวได้ พระชายาเย่ไม่สมควรไปนับญาติกับใครต่อใครง่ายๆนะ ค่ะ เย่จือหวาไม่กล้ามองหน้าซูรุ่ย เมื่อชาติก่อนนางมีชีวิตอยู่ไม่ทันได้เห็นจุดจบของตระกูลซูและซูรุ่ย แต่ไม่ว่าชาติก่อนหรือชาตินี้ความป่าเถื่อนของซูรุ่ยนั้นเป็นที่เลื่องลือไม่มีใครอยากยุ่งกับคนแบบนี้หรอก เฮ้อ เสียงทอดถอนใจอย่างเศร้าโศกดูเหมือนจะขัดแย้งกับบรรยากาศทั่วทั้งห้องโถงซูหว่านถอนใจลึกและปลายตามองเซเวียนรุ่ยหม่อมฉันมาแสดงความยินดีกับท่านอ๋องอย่างจริงใจที่พระองค์ได้พบคนที่รัก จวนอ๋องแห่งนี้ไม่มีที่ให้หม่อมฉันซุกหัวนอนอีกแล้วคืนนี้หม่อมฉันมาทูลลาพระองค์ ทูลลาหรือ เซเวียนรุ่ยมองซูหว่านด้วยความประหลาดใจถึงแม้พระองค์จะไม่มีเยื่อใยให้นางอีกแล้วแต่ก็ไม่นึกว่านางจะจากพระองค์ไปเอง ฉะนั้นในเวลานี้ที่พระองค์ได้ยินซูหว่านกล่าวต่อหน้าแขกเหรื่อทุกคนว่านางต้องการจะไปจึงทำให้พระองค์รู้สึกเสียหน้า ไฟพิโรธปะทุขึ้นพระองค์ตะโกนออกมาด้วยความกริ้วโอหังนัก เจ้าเป็นชายาตามกฎหมายของข้า เจ้าจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ชายาหรือแล้วผู้ที่อยู่ข้างกายท่านเล่า ซูรุ่ยที่อยู่ไม่ไกลอดรนทนไม่ได้จ้องหน้าเขาอีกครั้งขณะนี้ซูหว่านเริ่มเดือดแล้ว มองหน้าเซเวียนรุ่ยและเย่จือหวาอย่างเสียไม่ได้แต่เด็ดขาดเสียงของนางที่เจือความผิดหวังดังก้องห้องโถงข้าจะส่งคนมายื่นใบหย่าพรุ่งนี้ท่านพี่ข้าไม่อาจ เป็นกั้งขวางคอพวกท่านทั้งสองอีกต่อไป เมื่อไม่มีข้าแล้วท่านพี่คงมีความสุขท่านและข้าท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเราเป็นเพียงพรหมลิขิตที่ผิวเผินเท่านี้ซูหว่านน้อยคนนี้ไม่มีวาสนา ยังไม่ทันพูดจบซูหว่านก็หน้าซีดและเป็นลมไปทุกคนในที่นั้นต่างตกตะลึง เซเวียนรุ่ยเป็นคนที่อยู่ใกล้นางที่สุดรีบเข้าไปพยุงนางแต่ไม่ทัน ซูรุ่ยประคองซูหว่านไว้ในอ้อมกอดอีกครั้งเขายืนตัวตรงเลิกคิ้วขึ้นห่อริมฝีปากและมองเซเวียนรุ่ยแวบหนึ่งด้วยความโกรธเขาพูดเสียงเบาที่ได้ยินกันเพียงสองคนท่านอ๋องต่อไปอย่ามายุ่งกับพี่สาวข้าอีกไม่งั้นข้าไม่ปล่อยท่านไว้แน่ ด้วยท่าทีที่ดุดันและมุ่งร้ายของซูรุ่ยและคำพูดของเขาก็ทำให้เซเวียนรุ่ยคิดได้ในชั่วพริบตาเซเวียนรุ่ยก็เปลี่ยนไปจนดูไม่น่ามองเลย ไม่มีใครในจวนอ๋องกล้าขัดขวางซูรุ่ยแม้แต่องครักษ์ยังได้แต่มองซูรุ่ยพาซูหว่านและลี่จูออกไปจากจวน ลี่จูนั่งตัวลีบอยู่ในรถม้าของท่านแม่ทัพนางไม่กล้าแม้จะหายใจเพราะพยายามจะไม่ให้ใครรู้ว่านางอยู่ที่นี่ ซูรุ่ยมีสีหน้าบึ้งตึงขณะประคองซูนที่หมดสติเขาบรรจงหวีผมให้นางทำไมท่านถึงดื้อดึงเช่นนี้ มีความดุดันแฝงอยู่ในน้ำเสียงอันหดหู่ มาแล้วมาแล้วคนป่วยผู้บ้าคลั่งในตำนาน ซูหว่านที่ออกโรงมาตลอดรู้สึกว่าซูรุ่ยมีความเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่นางไม่ทำอะไรปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปจนจบ ข้าเคยบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าผู้ชายนอกตระกูลเราไว้ใจไม่ได้เซเวียนรุ่ยก็เช่นกัน น้ำเสียงซูรุ่ยเริ่มนุ่มนวลขึ้นเขาใช้นิ้วมือม้วนผมยาวของซูหว่านพอแล้วท่านพี่ท่านมีข้าคอยคุ้มครองแล้วคนพวกนั้นคนพวกนั้นที่มากๆอยากได้พี่ต้องตายทุกคน น้องข้าเจ้ายังไม่ได้กินยาตั้งแต่ออกจากบ้านไปนะ พูดถึงซูรุ่ยซูหว่านรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาอยู่บ้างชีวิตของเด็กคนนี้ไม่ง่ายเลย ในฐานะบุตรชายคนเดียวของตระกูลซูซูรุ่ยต้องฝึกวิทยายุทธอย่างหนักตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่แถมยังต้องฝึกวิทยายุทธอย่างหนักทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปเขากลายเป็นคนเก็บกดจมอยู่กับความเศร้าหมองและทุกข์ใจ ร่างเดิมของซูหว่านและซูรุ่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะนางเสียแม่ไปตั้งแต่เกิดและมีร่างกายอ่อนแอแต่ซูรุ่ยในวัยเด็กเป็นบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของจวนแม่ทัพซูไม่ว่าเขาอยากได้อะไรก็ต้องได้ ในตอนนั้นซูหว่านเป็นคนอ่อนหวานน่ารักนางดูแลน้องชายอย่างดีทั้งๆที่ไม่ได้พูดคุยกับน้องมากนักทั้งสองเป็นมิตรกันทุกครั้งที่ซูรุ่ยหมดเรี่ยวแรงจนลุกจากเตียงไม่ไหว ซูหว่านจะดูแลเขาด้วยตัวเอง เมื่อซูรุ่ยค่อยๆเติบโตขึ้นเขาแข็งแรงกว่าซูหว่านมากเพราะฝึกวิทยายุทธมาทั้งปีร่างกายของเขาจึงแข็งแรงมากในตอนนี้เขารู้สึกว่าซูหว่านอ่อนแอมากและเขาต้องเป็นคนคุ้มครองพี่สาว ตอนนี้อารุ่ยปกป้องข้าได้แล้ว ข้ามีความสุขเหลือเกิน ซูหว่านพูดประโยคนี้โดยไม่ได้ตั้งใจแต่กลับทำให้ซูรุ่ยจำฝังใจ เขาบอกกับตัวเองว่าต้องแข็งแรงให้มากกว่านี้และแข็งแรงที่สุดเขาจะได้ปกป้องคุ้มครองพี่สาวได้ไปตลอดชีวิต คุ้มครองพี่สาว ซูรุ่ยได้ค้นพบความหมายของชีวิตเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเขาและซูหว่านเติบโตขึ้นจนซูหว่านถึงวัยอันสมควรแต่งงานออกเรือน อารุ่ยคนเก่งคนเก่งที่สุดของพี่ ซูรุ่ยคาดหวังเช่นนั้นแต่เขากลับไม่เห็นร่างที่คุ้นเคยตรงประตูบ้านในขณะนั้นเขาเริ่มว้าวุ่นใจเขารู้ว่าพี่สาวมีสุขภาพไม่ดีเขาจึงเป็นห่วงนางทุกครั้งที่เขาต้องจากบ้านไป แต่แล้วกลางป่าเหมยที่สวยงามเขาเห็นนางอิงแอบอยู่ในอ้อมกอดของเซเวียนรุ่ยทันใดนั้นเองซูรุ่ยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบแตกออกเป็นเสี่ยง ท่านพี่ไม่ต้องการข้าแล้ว ท่านพี่ไม่ต้องการข้าแล้ว ท่านพี่ไม่ต้องการให้ข้าคุ้มครองแล้วท่านพี่ทิ้งข้าไปแล้ว ในตอนนั้นซูรุ่ยโกรธความโกรธของเขาได้เผาไหม้แสงสุดท้ายที่อยู่ก้นบึ้งของหัวใจไปแล้ว ซูหว่านท่านคิดว่าเซเวียนรุ่ยรักท่านจริงหรือ ผู้ชายนอกตระกูลไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นมีแต่ข้าที่ปกป้องท่านได้อย่างเต็มใจและจริงใจเหตุใดท่านไม่เข้าใจบ้าง จากนั้นเป็นต้นมาความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็เหินห่างกันไปจนกลายเป็นคนแปลกหน้า ซูรุ่ยรู้ว่าซูหว่านเริ่มหลบหน้าเขาจนถึงขั้นกลัวเขาเลยก็ว่าได้กลัวเมื่อเขาเข้ามาใกล้กลัวเมื่อเขาจ้องมองตลอดเวลาอย่างดุดัน ถึงแม้พิธีสมรสระหว่างซูหว่านและเซเวียนรุ่ยจะไม่ใช่สมรสพระราชทานจากองค์ฮ่องเต้แต่พวกเขาก็รักกันดีจนทั้งเป็นที่อิจฉาและชื่นชมของผู้คน ก่อนวันงานพิธีสมรสระหว่างซูหว่านและเซวินหยวนรุ่ยซูรุ่ยเมามากเขาวิ่งเข้าไปในห้องของซูหว่านพร้อมถือกระบี่ในมือ ถ้าท่านกล้าแต่งงานกับเขาข้าจะฆ่าท่าน คืนนั้นร่างกายที่อ่อนแอของซูหว่านสามารถทนได้อย่างไม่น่าเชื่อ แม้นางจะต้องตาย นางก็ขออยู่กับเซเวียนรุ่ย ในตอนจบซูรุ่ยไม่อาจทำร้ายพี่สาวได้เขาเพียงใช้วาจารุนแรงกับนางหากนางแต่งงานออกเรือนไป นางจะไม่ได้กลับมาเหยียบบ้านตระกูลซูอีกตลอดชีวิตนอกจากนอกจาก นางจะทิ้งเซเวียนรุ่ย หลังจากเขาลั่นวาจารุนแรงเหล่านั้นออกไปซูรุ่ยก็ไม่คิดเลยว่าในชีวิตนี้ซูหว่านจะกลับมาอีกอย่างไรก็ตามพล็อตเรื่องเดิมคือแม้ว่าจะถูกเซเวียนรุ่ยทอดทิ้งนางยังคงรักเขาจนตาย ความทรงจำเหล่านี้ไม่ได้อยู่กับซูรุ่ยในพล็อตเรื่องเดิม แต่อยู่ในความทรงจำส่วนลึกของเจ้าของร่างเดิม เมื่อซูหว่านรับเอาความทรงจำเหล่านี้มา นางจึงรู้ว่านางชนะแน่นอน นางถือไพ่ที่ดีที่สุด นางไม่กลัวแม้พระเจ้าจะแท็กทีมกับศัตรูของนางแต่นางกลัวเพื่อนร่วมทีมห่วยๆซูหว่านรู้ดีกว่าใครว่าซูรุ่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ราวกับพระเจ้า มีคนป่วยทางจิตใกล้ตายอยู่ฝ่ายเดียวกับนางก็ไม่กดดันอะไรที่จะล่อให้เจ้าเศษสวะนั่นมาติดกับ ถูกต้องแล้วเป็นแบบนี้แหละ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนป่วยทางจิตก็จำเป็นต้องกินยานะ ดังนั้นซูหว่านที่กำลังหมดสติย่นหน้าผากเมื่อรถม้ากระแทกและขนตากระตุกเล็กน้อย ท่านพี่เป็นอย่างไรบ้าง ซูรุ่ยผู้อุ้มนางมาตลอดทั้งวันด้วยสีหน้าบึ้งตึงและดุดันก็เปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและกระวนกระวายเขารู้สึกว่านางใกล้จะฟื้นแล้ว ท่านพี่ฟื้นหรือยัง ซูหว่านยังไม่ลืมตาแต่พยายามจับหลังมือของซูรุ่ยเอาไว้อารุ่ยอารุ่ยข้าไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกอย่างสูญสิ้นไปหมดแล้ว ท่านพี่ท่านยังมีค่าท่านยังมีค่านะ น้ำเสียงของซูรุ่ยแฝงด้วยความหลงไหลคลั่งไคล้ท่านยังมีค่าข้าจะอยู่ข้างกายท่าน ปกป้องคุ้มครองท่านตลอดไป สำหรับซูรุ่ยแล้วความหมายของชีวิตคือการปกป้องคุ้มครองซูหว่านไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งวิวาสลับตัวองค์หญิงตอนที่หก จวนท่านแม่ทัพซูตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองหลวงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ท่านแม่ทัพซูได้ไปออกรบปกป้องชายแดนจนแทบไม่ได้กลับเมืองหลวงเลย ดังนั้นทุกอย่างในจวนจึงอยู่ภายใต้การควบคุมของซูรุ่ย ซูรุ่ยไม่รู้ว่าซูหว่านไม่ได้นอนทั้งคืนเขานึกว่านางยังมึนๆอยู่และพูดจาเพ้อเจ้อบ้างทำให้ซูรุ่ยเป็นห่วงนางจนคิดจะตามหมอมาดูอาการของนางทุกคนรู้ว่าในเมืองหลวงนี้ตระกูลซือเป็นแพทย์ที่มีความสามารถแต่พอนึกถึงหมอหลวงซือสัตว์เดรัจฉานในคราบมนุษย์ ผู้ไม่หวังดีต่อพี่สาวของเขาซูรุ่ยจึงล้มเลิกความคิดที่จะไปขอความช่วยเหลือจากตระกูลซือ หมอหลวงชราผมสีเทาจับชีพจรของซูหว่านและรายงานอาการของซูหว่านต่อซูรุ่ยเพราะเธอยังดูดีแม้สุขภาพจะอ่อนแอจึงถือได้ว่าอาการป่วยของนางไม่ได้เป็นอันตรายต่อชีวิต หลังจากไปส่งหมอหลวงซูรุ่ยก็นั่งลงข้างเตียงและจ้องมองซูหว่านซูรุ่ยจะตื่นก็ต่อเมื่อสว่างเขาจ้องลี่จูเขม็งด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ดูแลนายของเจ้าให้ดี ถ้ามีอะไรผิดพลาดข้าจะสับเจ้าเป็นชิ้นๆสับเจ้าเป็นชิ้นๆ ลี่จูคูตัวและสันเทิมแม้นางจะจากจวนแม่ทัพซูมาสี่ปีแล้วแต่นางยังรู้นิสัยของนายน้อยคนนี้ดีตั้งแต่อดีตคนในเรือนของท่านหญิงเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นสู่รุ่นท้ายที่สุดคนที่ติดตามท่านหญิงไปจนท่านหญิงแต่งงานออกเรือนไปอยู่จวนท่านอ๋องก็เหลือเพียงนางคนเดียว แล้วคนอื่นและคนอื่นไปไหนหมด ถูกแล้วคุณผู้อ่านเดาไม่ผิดหรอกเพราะพวกเขาไม่ใส่ใจดูแลท่านหญิงให้ดีทุกคนจึงถูกนายน้อยสับเป็นชิ้นๆให้สุนัขกิน ช่างเป็นวิธีที่โหดร้ายเหลือเกินฉากนี้เลือดท่วมจอ เมื่อนึกถึงว่านางกลับมาที่จวนแม่ทัพซูและต้องอยู่ภายใต้ความโหดร้ายของนายน้อยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลี่จูก็ไม่อยากอยู่แล้ว คืนแรกที่นางกลับมาที่จวนท่านแม่ทัพซูหว่านรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับเลย วันรุ่งขึ้นเมื่อนางตื่นขึ้นก็ได้กลิ่นหอมทั่วห้องซูหว่านลุกจากเตียงด้วยความสงสัย นางเห็นบรรดาสาวใช้ยกจานชามอาหารเช้าชั้นเลิศมาให้นาง ท่านหญิงท่านแม่ทัพให้พวกเรามาบริการอาหารเช้าให้ท่านเจ้ากะ เหล่าสาวใช้ยืนเข้าแถวแถวดูอลังการกว่าที่จวนท่านอ๋องเย่เสียอีก ซูหว่านใช้นิ้วนวดระหว่างคิ้วเบาๆ อาการป่วยของปีศาจที่บ้ารักพี่สาวของเขาแย่ลงอีกหรือ ร่างเล็กกระเพาะก็เล็กถึงแม้นางจะกินเต็มที่จะกินได้สักเท่าไรกันชีวิตสะดวกสบายอยากได้เสื้อผ้าก็แค่โบกมือเรียกอยากกินอาหารก็แค่อ้าปากชีวิตดีกว่าตอนอยู่ในตำหนักเย็นมาก ซูหว่านพอใจมากหลังจากทานอาหารเช้า นางรู้ว่าซูรุ่ยจะยังไม่กลับมาในช่วงนี้นางจึงให้ลี่จูพาชมรอบๆจวนจวนท่านแม่ทัพใหญ่มากมีศาลาอาคารทางเดินคดเคี้ยวมากมาย ในความทรงจำของนางเมื่อครั้งอาศัยอยู่ในจวนนี้ตอนนี้อากาศหนาวเย็นมากและไร้ผู้คนหลังจากซูหว่านถามคนรับใช้ในจวนจึงรู้ว่าจวนนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่มานานแล้วท่านแม่ทัพคนเก่าไม่กลับมาหลายปีแล้วและองค์หญิงก็ไปพำนักอยู่เรือนอื่นเพราะสุขภาพไม่ดี คนรับใช้รู้จักกาลเทศะไม่ได้เล่าทุกเรื่องแต่ซูหว่านก็รู้ได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างซูรุ่ยกับมารดานั้นตึงๆกันอยู่มากโดยเฉพาะเมื่อซูรุ่ยคัดค้านการแต่งงานของซูหว่านอย่างหัวชนฝาเป็นเหตุให้ครอบครัวแตกแยก ปัจจุบันตระกูลซูมีสมาชิกครอบครัวเพียงคนเดียวคือซูรุ่ย เด็กน้อยผู้โดดเดี่ยว ตอนที่ซูหว่านนั่งพักอยู่ในศาลา นางเห็นซูรุ่ยสวมชุดแม่ทัพเต็มยศวิ่งตรงมาหานาง ท่านพี่ ทำไมไม่นอนพักผ่อนในห้อง อาจเป็นเพราะเขาเป็นคนที่ดูเศร้าหมองใบหน้าเขาจึงดูเย็นชาและเชือดเฉือนแม้ในยามปกติทั่วทั้งร่างของเขาก็ดูเหมือนจะมีชั้นหมอกควันปกคลุมไว้ซึ่งไม่สามารถสลัดทิ้งไปได้ แต่ในขณะนี้ซูรุ่ยดูอ่อนโยนมากจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่หล่อเหลาเอาการทีเดียวหากเขาใจเย็นลงบ้างเขาจะเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาและอ่อนโยนมาก เมื่อนางเห็นซูรุ่ยดวงตาของนางก็เป็นประกายสดใสจนลืมไปว่าตัวเองป่วยอยู่ นางเดินโซเซไปหาซูรุ่ยและจับแขนเสื้อเขาไว้คนนั้นอยู่ไหนอยู่ที่นั่นหรือไม่ คนนั้น มีความดุร้ายฉายเข้ามาแวบหนึ่งในดวงตาของซูรุ่ยแต่ก็มีความอ่อนโยนเข้ามาแทนที่โดยพลันท่านพี่ท่านเพิ่งกลับมาบ้านห่วงตัวเองก่อนเถิดเรื่องอื่นเอาไว้ก่อน ข้ารอไม่ได้อีกแล้ว เสียงของซูหว่านอ่อนแต่ชัดเจนมากข้าไม่มีที่จะไปข้าไม่เหลืออะไรแล้วข้ารอไม่ได้แล้ว ขณะนี้นางแสดงบทภรรยาผู้โศกเศร้าและเผยความคับแค้นและทุกข์ทรมานออกมาหลังจากถูกทอดทิ้ง ข้าไม่มีวันยอมให้มันเสวยสุขไม่มีวัน ซูหว่านยังคงพึมพำกับตัวเองด้วยแววตาโกรธแค้น ซูรุ่ยอึ้งเขาไม่เคยเห็นซูหว่านเป็นเช่นนี้มาก่อนเมื่อนึกถึงเซเวียนรุ่ยที่ทำให้พี่สาวของเขาต้องเป็นแบบนี้ความเกลียดในตัวชายคนนั้นก็ปะทุขึ้นจนไม่อาจสะกดกลั้นไว้ได้ การที่พี่สาวของข้าทูลลาเมื่อคืนต่อหน้าสาธารณชนเพียงเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีที่ยังมีหลงเหลือไว้บ้างหรือ นางมีสายเลือดเชื้อพระวงศ์ซึ่งทุกคนควรเคารพและให้เกียรตินางเช่นนั้นเหตุใดนางจึงโดนชายคนนั้นเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอย่างโหดร้าย ข้าจะช่วยท่านฆ่ามัน ซูรุ่ยกำมือพี่สาวดวงตาทอประกายความกระหายเลือดอย่างบ้าคลั่งเขาจะต้องทำให้ได้อย่างที่พูดก่อนที่เขาจะสูญเสียทุกอย่างไป ซูหว่านตกตะลึงนางค่อยๆตั้งสติดึงตัวเองออกมาจากภวังค์แห่งความประหลาดใจนางมองซูรุ่ยด้วยสายตาเหม่อลอยฆ่าเขาได้แล้วอย่างไรเล่า ปล่อยให้เขาและเยี่ยจือหวาตายพร้อมกันเป็นคู่เคียงเสน่หาหรือไม่ข้าจะไม่ปล่อยให้เขาตายง่ายอย่างนั้นหรอก ราวกับดิ่งลงสู่ฝันร้ายความเกลียดที่ซับซ้อนยากจะเข้าใจแวบผ่านหน้าอันซีดเผือดของซูหว่านพวกเขารักกันจริงหรือข้าจะทำให้พวกเขาเลิกกันและเป็นศัตรูกันเซเวียนรุ่ยอยากเป็นฮ่องเต้หรือข้าจะทำให้เขาไม่เหลืออะไรเลยคอยดู ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าจะฆ่าคนได้อย่างไร ซูหว่านเดินทางผ่านมาหลายภพหลายชาติ นางได้เรียนรู้เทคนิคการฆ่าคนมากมายแต่ไม่เคยฆ่าใครด้วยมือของนางเองเพราะผิดกฎและสาเหตุที่รองลงมาคือนางรังเกียจการฆ่าคน นางไม่เคยคิดว่านางเป็นคนดี ก็เพราะเป็นเช่นนี้นางจึงทำตัวเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิตและตีสองหน้าได้เช่นกัน การฆ่าคนนั้นง่ายและเร็วเกินไปซูหว่านไม่พึงใจให้เป็นเช่นนั้น นางอยากจะค่อยๆทำลายความเชื่อมั่นของเขาจากนั้นจึงทำชีวิตของเขาให้ย่อยยับ แน่หลักความปรารถนานี้บังเอิญไปข้องเกี่ยวกับการทำลายสัมพันธ์รัก แล้วรักแท้คืออะไรกัน ซูหว่านทำลายความรักมาหลายคู่แล้วด้วยน้ำมือของนางเองความรักที่พวกเขาเรียกว่ารักแท้ นางเห็นรักแท้แหลกสลายด้วยตาของนางเอง รักแท้เป็นแค่ของเล่นไม่เคยมีจริงหรอก ความโกรธเกลียดของซูหว่านดูเหมือนจะติดเชื้อมายังซูรุ่ยผู้อยู่ข้างกายนางเขาเก็บกดความปรารถนาที่อยู่ในใจไว้ความปรารถนาที่ตะโกนกู่ก้องว่าจะฆ่าเซวินหยวนรุ่ยเขาใจเย็นลงและมองพี่สาวนิ่งๆถ้าท่านพี่ต้องการเช่นนี้ข้าจะจัดให้ไปกันเถอะ ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนท่านทานยาและจะพาท่านไปหาพวกมัน อืม ซูหว่านพยักหน้านางค้อมศีรษะลงด้วยแววตาเป็นประกาย นางมีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยและรอคอยที่จะได้พบแม่นางที่ข้ามภพมากับองค์ชายห้าเป็นครั้งแรก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ